ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ คลิปนี้เรามาย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ดวงแรงองค์เทพปกปักคุ้มครองรักษาดวงคนมีองค์ จะเงินเข้ามีเงินล้านเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ชะตารับทรัพย์รวยโชค ท่านเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่ ดูจากไพ่เมจิกเชียลกับเอ็มเพสบ่งบอกได้เลยว่าชะตาท่านไม่ธรรมดา ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง เรามาพูดถึงดวงชะตา The Magician เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหรือว่าดวงคนมีองค์นั่นเองนะครับ ดวงชะตาท่านคล้ายในลักษณะนี้เป็นอย่างมาก อาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรมาดูกันในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ไพ่ Justice เกิดขึ้นนะครับบ่งบอกถึงความเที่ยงแท้เที่ยงธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการก้าวผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี ถ้าท่านจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ท่านจะสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ผมบอกได้เลยว่าท่านที่ตกงานจะได้งานทำนะครับ ท่านที่มีงานทำอยู่แล้ว จะมีงานยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านดูจากไพ่อัศวินถือถ้วยอยู่นะครับบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลง และท่านจะได้อะไรมาบางอย่างนะครับ ได้เงินก้อนก็ได้ ได้เงินล้านก็ได้ จะสมหวังดังใจหมายมีไพ่หนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้น ชะตาเปลี่ยนแปลงรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีการเจรจาติดต่อการค้า มีการพูดจาพูดคุย แปรเปลี่ยนแปรผันไปนะครับ ศัตรูจะกลับกลายเป็นมิตรนะครับผม ท่านที่คิดร้ายนะครับ ท่านที่มองข้ามไปได้ ท่านก็ควรที่จะต้องมองข้าม เพราะว่าอะไร เพราะว่าศัตรูจะกลับกลายเป็นมิตรนะครับ ท่านมีองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาอยู่แล้ว ดู The Magician เอาไว้นะครับ มีของดีหนุนนำดวงชะตา แต่ภายภาวะจิตใจของท่านเป็นยังไงนะครับ ภาวะจิตใจของท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตั้งสติตั้งมั่นนะครับ มีความมั่นคงไหม ดูจากต้นไม้ด้านหลังนะครับ มีความมั่นคงแช่มชื่นประสมเร็จราบรื่น ชื่ออยู่ในช่วงจำศีลนั่นเองนะครับ ดวงชะตาของท่านอยู่ในช่วงจำศีลไม่ค่อยอยากจะมีนะครับ ภาวะที่จะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะครับ อยากจะใช้ครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข แช่มชื่นประสมเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ และในชะตาชีวิตท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงมองการไกลถึงอนาคต เปลี่ยนแปลงนะครับผมจะทำอะไรบางอย่างก็ต้องไต่ตองให้ดี เพราะว่าดวงชะตาของท่านเป็นยังไงครับ ดวงชะตาของท่านต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง ถึงแม้ท่านจะดวงชะตาแข็งมีองค์เทพคอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี แต่ว่าท่านจะต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน ท่านจะไปขอบุคคลท่านอื่นได้ยังไงครับ เพราะว่าดวงชะตาท่านใหญ่อยู่แล้ว เขาก็มองคิดว่าท่านเป็นคนมีมีเงินมีทองอยู่แล้ว มีอำนาจมีบารมีวาสนาจะไปขอยืมกับเขา มันตลกอ่ะ นะครับมันตลกอ่ะมันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นท่านจะต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองนะครับปกปักคุ้มครองรักษาคนภายในครอบครัวจะสมหวังดังใจหมายมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเดอะซันเกิดขึ้นเลยนะ นะครับดวงชะตามันจะมีความรุ่งโรจน์ผสมเร็จรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินล้านเกิดขึ้นกับตัวท่าน พลิกชะตาชีวิตถูกลอตโต้รางวัลที่หนึ่ง สี่พันล้านเป็นยังไงล่ะนะครับฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไปแล้วทำไมไม่ได้ล่ะ นะครับบางคนดวงชะตาท่านนะครับแต่ละคนดวงชะตาไม่เท่ากันบางคนก็ดวงใหญ่เหลือเกิน นะครับบางคนก็ดวงเล็กนะครับผมและจะเป็นดวงใหญ่กับเขาเป็นไปไม่ได้หรอนะครับในเมื่อท่านมีองค์เทพปกปักคุ้มครองรักษาแล้วอ่ะจะดูถูกดวงชะตาตัวเองทำไมอ่ะนะครับผมดวงชะตาของท่านนะท่านจะดูถูกดวงเองทำไมนะครับผมในเมื่อท่านมี The Magician เกิดขึ้นนะครับนี่ครับ The Empress บ่งบอกถึงความหยิ่งผยองนะครับไม่ได้หยิ่งและหยิ่งไม่ไม่คบใครนะไม่ใช่นะนะครับแต่หยิ่งด้วยความศักดิ์ศรีของท่านไม่ว่าจะเป็นศีลห้าข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ข้อสามไม่มีกิ๊กข้อสี่ไม่ปดปดข้อห้าไม่ดื่มเหล้าก็ไม่เอา ก็ไม่เอามันมีความหยิ่งผยองในศักดิ์ศรีของตัวเองถึงแม้ท่านจะโดนสิ่งต่างๆรุมเร้านะครับผมนี่ครับ ท่านดูรูปจากเรื่องราวต่างๆดูรูปครับดูรูปนะครับเรื่องราวต่างๆกำลังฟ้องออกมาว่าดวงชะตาของอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจโดนอะไรครับ โดนเกี่ยวกับเรื่องราวเร้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ทำให้ท่านนอนไม่หลับละทีเนี้ยนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะครับมีดปักนะครับผมมีดปักตรงกลางตัวเจ็บปวดแทบจะทนไม่ไหวดิ้นทุรนทุรายแล้วครับแล้วจะทำยังไงล่ะมันคืออดีตไปแล้วนะครับแต่ว่าท่านเพิ่งที่บางท่านอาจจะเพิ่งเจอในดวงชะตา นะครับถ้าท่านใดเพิ่งเจอก็ต้องอดทนไปพวกนี้สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆมาลายหายไปสิ้นเองนะครับช้าๆก็จริงแต่ว่าถ้าท่านมีเครื่องรางของขลังก็ช่วยได้บอกไว้เลยนะครับเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นจะเจอเรื่องราวพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีนะครับแต่ว่าท่านจะต้องนะครับเขาเรียกว่ายิ่งเจ็บยิ่งรวยนะครับยิ่งเจอปัญหาต่างๆยิ่งเข้ามารุมเร้ายิ่งเจ็บยิ่งรวยเจ็บปวดรุร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวนะครับจะได้เงินมาก็จะได้เงินมาจะต้องจับจ่ายออกไป มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยองค์เทพเมตตาเราด้วยเถิด นะครับหนุนนำดวงชะตาให้ข้าพเจ้าต่อสู้กับพวกมันได้พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองขึ้นไพ่ very well นะครับหมอซันก็ไล่เหตุการณ์ไปเรื่อยนะขึ้นไพ่ very well นะครับนี่ครับ very well นะครับบ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านเดี๋ยวจะดีนะครับผมแต่ว่ามันต้องเป็นวัยกลางคนนะเพราะว่าไพ่เนี่ยมีเรียงลำดับเกิดขึ้นนะครับเรียงลำดับตามช่วงระยะเวลาอายุนะครับช่วงชะตาวัยที่ท่านจะเจอเรื่องราวต่างๆเจ็บปวดรวดร้าวนะมันอยู่ช่วงประมาณวัยรุ่นนะ นะครับยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยเจ็บเป็นอย่างมากโดนคนใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งสารพัดนะครับผมอิจฉาให้ร้ายนี่มันเป็นช่วงชะตาของคนอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจแต่ว่าช่วงรุ่งโรจน์หยุดสุดที่สุดของท่านก็คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับผม ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์ผสมเร็จรับทรัพย์เงินก้อนโตแต่ว่าท่านจะคว้าได้หรือเปล่าถ้าคว้าไม่ได้จะต้องมาเลื่อนมาตอนอายุ สี่สิบ นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ผมบอกได้เลยว่าชะตาชีวิตเป็นยังไงครับผมชะตาชีวิตนะครับมีการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงแปรผันเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าคลิปนี้เรามาเจาะถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมแต่ดูโดยรวมถามว่าได้ไหมได้สิครับทำไมจะไม่ได้เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานในปีนี้ท่านอาจจะเจอเพื่อนเก่า นะครับแฟนในสมัยอดีตก็ได้แฟนเก่าก็ได้นะครับมาหนุนนำดวงชะตานะครับมันพูดลำบากนะคำว่าหนุนนำดวงชะตาท่านอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอกแต่ว่าพออยู่ใกล้กันนะครับมีการเจรจาต่อรองกันกลับได้เรื่องดีๆเข้ามานะครับผมถึงแม้ท่านจะทะเลาะเบาะแว้งอยู่ห่างไกลไปแล้วนะครับแต่ว่าเจรจาแล้วกลับเจอเรื่องดีๆเรื่องราวต่างๆพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ เอ็มเพส นะครับผมความภูมิพอใจความอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาได้บางคนเขาเรียกว่าอาจจะสื่อสารกับองค์เทพได้ นะครับดวงชะตามันอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนี้นะครับอาจจะสื่อสารองค์เทพได้ถ้าสื่อสารได้เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าท่านต้องต้องสังเกตให้ดีนะว่าเป็นเทพหรือว่าเป็นผี นะครับสิ่งเหล่านี้บังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายนะครับดวงชะตามีการเปลี่ยนแปรผันไปไม้หนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการก้าวเปลี่ยนก้าวกระโดด นะครับธุรกิจการงานถ้าท่านรู้สึกว่ามันย่ำแย่นะครับผมนะครับแต่ว่าหมอซันบอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้ไม่ได้แย่ครับดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีการเปลี่ยนแปลงก้าวกระโดดนะครับเป็นมหาเศรษฐีจะจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเห็นถ้วยไหมล่ะ อัศวินถือถ้วยมาให้นะครับจะสมหวังดังใจหมายแต่ไพ่จติบ่งบอกถึงว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎบ้านกฎเมืองนะครับท่านก็ควรที่จะต้องจัดแจงให้ถูกต้องนะครับระแวดระวังกับปัญหาต่างๆนะครับชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายนะครับเจรจาต่อรองให้ดีจะสมหวังดังใจหมายรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินนะครับเด็ดเดี่ยวห้าวหาญต่อสู้นะครับยืนหยัดด้วยตัวท่านเองระแวดระวังให้ดีนะครับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิดแล้ว The Sun สมหวังดังใจหมายเจ็บปวดที่ผ่านมาในอดีต นะครับเอาไว้เป็นบทเรียนนะครับเอาไว้เป็นบทเรียนอย่าไปใส่ใจนะครับครอบครัวมีความสุขท่านที่อยากจะมีลูกนะในเวลานะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสมหวังดังใจหมายนะครับผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นนะครับ very well very well นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาท่านอยู่อย่าไปกลัวนะครับ อย่าไปกลัวนะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาหนุนนำดวงชะตาท่านอยู่อย่าไปกลัวนะครับผมอย่าจิตตกถ้าจิตตกยิ่งแย่นะครับผมโอเคครับหมอซันขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านให้สมหวังดังใจหมายรุ่งโรจน์ประสมเร็จรับทรัพย์รวยโชคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ใครยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกครับสวัสดีครับ องค์เทพปกปักคุ้มครองรักษา